เป็นอย่างนี้นะฮะ แต่ไม่ใช่ว่าจะไม่รับรู้อะไรแต่ประสงค์จะรับรู้ก็รู้ นะท่านอาจารย์ปานีเคยบอกว่าเข้ากรรมฐานนะ ติดต่อกัน7 เดือน รู้ว่าเดือนหนึ่งหมดไปอีกเดือนหนึ่งแล้วตอนพระจันทร์ขึ้น นะครับก็แสดงว่า และเวลาที่เหลือทั้งหลายนะครับ จิตของท่านอยู่กับปัจจุบันอย่างเดียว ไปตลอด ถ้าหากว่าตกจากปัจจุบันบ่อยมันก็ต้องคอยไปรับรู้เรื่องอื่นโดยเฉพาะเวลา นะเวลานี่แหละ นะที่รู้กันดีนะกันนะอย่างมาเข้ากรรมฐานเข้าได้กี่วันแล้วเหลืออีกกี่วันโอ้ยเหลืออีกตั้ง15 วันตายแล้วโอ้ยไม่ได้นี่ <laughs> นะแต่ท่านไม่มีรู้ว่าเดือนนึงหมดไปแล้วเพราะพระจันทร์ขึ้นอย่างนี้นะครับเรือเกินจริงๆนะระยะนั้นไม่มีเลยท่านบอกที่ตกไปจะรับรู้เรื่องบ้านเรื่องช่องคนนั้นคนนี้ไม่มี นี่คือความแข็งแรงมีกำลังของขณิกสมาธิในการเจริญวิปัสสนา ไม่ใช่ปักแน่นไปในอารมณ์ ยิ่งปักยิ่งไม่รู้เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน นะ <coughs> มันต้องไม่ปักจึงจะรู้ ทีนี้วิธีการของเราพอเรารู้ว่าขณิกสมาธิก็จำต้องมี นะ เราก็ไปเห็นความสำคัญที่จนเกินเลยประโยชน์ที่ประสงค์ นะก็คอยที่จะให้จิตมันหนักแน่น ในอารมณ์ที่ตัวเองดู พอมีความคิดจะให้มันหนักแน่นเสียทันที นะครับ เสียทันที โดยเหตุนั้นเอาก็จริงๆนะครับไม่ต้องคำนึงถึงซะเลยก็ได้ขณิกสมาธิ นะ มันก็ได้อยู่แล้วนะถ้าทำถูกนะครับรู้ว่าปัจจุบัน เป็นอะไรอันนี้อันดับแรก นะปัจจุบันรูปเดินอยู่ที่ตรงไหน โดยเหตุนี้ ท่านจึงสอนอย่างท่านอาจารย์แน่ท่านก็จะมีคำถามอย่างนี้ อยู่เป็นประจำนะรูปเดินอยู่ที่ตรงไหนกัน นะเขาก็บอกว่าอยู่ที่ขาบ้างอยู่ที่ฝ่าเท้าบ้าง แล้วเวลานั่งมีขาหรือเปล่า นะมีเจ้าค่ะและมีเดินไหม ไม่มีเอาไหนบอกว่าเดินอยู่ที่ขาไงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่จะให้เข้าใจ นะครับเพราะถ้าก็ไม่เข้าใจอารมณ์ปัจจุบันแล้วนะ ไม่ <coughs> อะไรต่ออะไรมันก็เสียไปหมด นะครับต้องเข้าใจอารมณ์ปัจจุบันซะก่อน นะ และการที่มีสติเข้าไปตั้งไว้ที่อารมณ์ปัจจุบันได้ นะเข้าไปตั้งได้ยังไง นะครับ ในเมื่อบางทีก็นึกบางทีก็ ไม่นึกแต่เกินเลยปัจจุบันไป นะ เป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าอยู่กับปัจจุบันได้แค่ปัจจุบันจริงๆจะไม่มีการปักในอารมณ์อยู่ปั๊บตัวหลุดทันทีแล้วก็ต้องมีการมาทำความรู้สึกตัวใหม่ ว่าดูอะไรนะครับ เพราะว่า ปัจจุบันอารมณ์ของวิปัสสนาจริงๆนะท่านจะเข้าใจก็เฉพาะอาการนั้นนะเราถึงจะอยู่กับอาการนั้นนะก็เป็นอันอยู่กับปัจจุบันแล้ว นะไม่มี โอกาสนี้ มันจะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อ ออกเดินใหม่ๆนั่งลงใหม่ๆถ้าไม่มีการทำความรู้สึกตัวว่าดูอะไร จะเลยปัจจุบัน จะคือมันจะค่อยๆหนึมไปในท่า นะ ไปจับท่าเสีย แต่เพราะเหตุว่ามีการทำความรู้สึกตัวว่าดูอะไร มันจะอยู่แค่ปัจจุบันแค่นั้นจริงๆนะตั้งแต่ต้นจนถึงปลายกล่าวคือถึงกล่าวจะเปลี่ยนอิริยาบถ มันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าก็ไม่มีความทำการทำความรู้สึกตัวไม่มีทางเลย ที่จะอยู่ตั้งอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันนั้นไปได้ตลอด นะแต่ส่วนมากพระโยคาวจรจะพอใจ เพราะอะไรเลยครับเพราะว่าถ้าไม่มีการทำความรู้สึกตัวหรือการทำความรู้สึกตัวมีน้อยไปนะ มันจะค่อยๆหนึมลงไปในท่า นะจับท่าจับก้อนแท่ง ความจริงไม่ได้จับท่านะ เพราะท่านั้นมันอันหนึ่งมันเลยท่าไปแล้วควรจะพูดว่าจับก้อนแท่งไงนะมันมากกว่านะ พอเป็นก้อนแท่ง นะไม่สำคัญแล้วจะนอนอยู่นั่งอยู่หรือยืนอยู่มันเหมือนกันไปหมด มันเป็นอย่างนี้นะ แต่พระโยคาจะพอใจพระโยคาวจรจะพอใจเพราะเหตุว่าพอได้ นิ่งอยู่กับท่าอย่างนี้ มันสงบ มันสงบจะเกิดความพอใจ นี่แหละที่บอกว่า จิตผมไม่อยู่กับอารมณ์ปัจจุบันตลอดทั้งวันนะไม่ใช่อะไรจับ ก้อนแท่ง นะไอ้ที่จับอยู่มันไม่ได้ใช่ปัจจุบันไอ้ที่ประสงค์สักหน่อยไอ้ก้อนแท่งอันนั้น เพราะว่าปัจจุบันนั้นก็ต้องมีคำตอบปัจจุบันอะไร ปัจจุบันรูปนั่งไม่ใช่ปัจจุบันเฉยๆปัจจุบันรูปยืนรูปเดินรูปนอนเลย อิริยาบถไปแล้วไปที่ก้อนแท่งแล้วนะเห็นไหมครับไม่ใช่สักว่าอยู่ในอาการนั้นแหละก็เป็นอันว่า นะชื่อว่า ทรงกายในอิริยาบถนั้นๆเพราะอะไรเลย เพราะ เวลานอนหลับสนิทไม่ฝัน จิตเป็นภวังค์นะ เวลานั้นนะอ้าวเพิ่งนั่งใหม่ๆดีแล้วนะครับถามเลย นะเพราะเรียนอภิธรรมมาเยอะแยะเวลาหลับสนิทไม่ฝันนะคนนั้นทอดตัวยาวไป กับไอ้ฟูกที่นอน นะ จิตมีแต่ภวังคจิต เขาอยู่ในอิริยาบถใด
ก็อิริยาบถนอน
เห็นไหม ไม่มีอิริยาบถ นะครับ เพราะว่าภวังคจิตไม่สร้างทั้งอิริยาบถไม่สร้างทั้งวิญญัต นะทำเป็นลืม <laughs> นะ
อ๋อ
เห็นไหมครับ
ที่ว่าคนตายกับคนหลับไม่มีระบบ
นั่นนะอย่าไม่ทันตายเลย
อ่า
นะครับเพียงแต่หลับสนิทไม่ฝันจิตเป็นภวังค์เท่านั้นอิริยาบถไม่มี
นี่ก็หลอกได้ง่ายนะครับ
ครับ
เอ้าไหนบอกว่าไม่ว่างเว้นจากอิริยาบถสี่เลยการเป็นอยู่ของเรา
ปกติชีวิตประจำวันมันก็ไม่พ้นอิริยาบถสี่
อ่า
นะแต่คราวนี้ <coughs> อะไรคราวนี้จิตเป็นภวังคจิตนะอิริยาบถนะคนนั้นยังไม่พ้นจากอิริยาบถสี่นะ
อืม
ถ้าหากว่าพ้นจากอิริยาบถสี่ก็หมายความว่าพอ ขึ้นวิถีเป็นจิตธรรมดา นะเขาก็พ้นได้สินะในที่สุดก็ต้องมา หาอิริยาบถนอนจนได้นั่นแหละ <laughs> แต่คราวนี้คือจิตเกิดเป็นภวังค์ภวังคจิตไม่มีการสร้างอิริยาบถ นะแม้อิริยาบถแม้วิญญัตไม่สร้างสร้างได้แต่ อะไรนะไออวินิโพคารุแปดสุทธัตตกะกราบ <laughs> นะอาจจะมีวิกงวิการอะไรเกิดร่วมด้วยนะ ก็เพิ่มเข้าไปแต่ก็ตามหลักอภิธรรม แต่ยังไงก็ตามกำลังหลับสนิทไม่ฝันจิตเป็นภวังค์ไม่มีอิริยาบถนะที่ยกเรื่องนี้ขึ้นมานะครับ นะก็เพื่อที่จะ เทียบกับเรื่องนี้ เวลาท่านอยู่ในท่าใด นะท่านก็ไปเกิดไปเข้าใจว่า นะทรงดูอิริยาบถอยู่จริงอยู่ทรงกายอยู่ในอิริยาบถนั้นเพราะไม่ใช่หลับสนิท แต่ว่าจะดูอิริยาบถด้วยมันอีกหรือไม่มันอีกเรื่องนึงนะ ตัวเองมีจิตอยู่กับก้อนแท่ง แต่ก้อนแท่งนั้นนะ เป็นไปกับรูปนั่งก็เข้า อิริยาบถนั่งก็เลยไปเข้าใจว่าดูรูปนั่ง ไม่จำเป็น <laughs> นี่แหละขณิกสมาธิในการเจริญวิปัสสนาเป็นอย่างนี้ เจริญไปเจริญไป อานุภาพ กำลัง ความแข็งแรง มันก็มีเกี่ยวกับว่า ตกจากปัจจุบันนั้นน้อยกลับมาหาปัจจุบันได้เร็ว เท่านั้นเองไม่มีการปักนึ้มลงไปซะจนกระทั่งไม่ย้ายอารมณ์อย่างขณิกะ สมาธิในการเจริญสมถะมันคนละเรื่อง เพราะสมถะเนี่ยเขา ประสงค์ที่จะให้จิตปักในอารมณ์อยู่แล้วอะนะวิธีการเขาเลยเป็นอย่างนั้น และก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทำอย่างนี้นะครับเช่นเราเพ่งดวงกสิณ ไอ้ที่แรกอะนะ มันก็ไม่อาจจะอยู่กับดวงกสิณได้หนักหน่วงหรอกฟุ้งไปข้างนั้นข้างนี้จิตใจซัดสายไปอย่างนั้นอย่างนี้ นะแต่ว่าทุ่มเทจิตทั้งหมดให้อยู่กับดวง นะครับ นะ อาศัยเวลาเนิ่นนานทิ้งกิจที่ไม่จำเป็น อะไรอะไรที่ไม่ควรจะทำในเวลานี้เสียน้อมใจเพื่อการนี้ไปโดยเฉพาะมันก็จะปักแน่นไปตามลำดับตามกำลังของภาวนา นะ แล้วก็จะเป็นเหตุให้จิตไอ้ที่สงบไปตามลำดับนั่นแหละ นะ เห็น อาจจะ ทำให้ละจากอารมณ์ที่เป็นดวง ทีแรกมันเป็นรูปารมณ์ก่อน นะเป็นดวงขึงตึงอยู่ที่ ไอ้ผืนผ้าหรือเสื่อลำแพนหรือฝาผนังก็ตาม นะถอดออกมา ก็เรียกว่าได้นิมิต <laughs> นี่เป็นอย่างนี้นะมันก็เป็นอันว่า มีแต่การปัก ไปในอารมณ์ เพราะฉะนั้นพอได้นิมิตแล้วก็เหมือนกันนะครับ ต้องไม่ส่งจิตส่งใจไปที่อื่นให้จิตนั้นอยู่กับนิมิตเท่านั้นเท่านั้น นะ มันก็ยังมีแก่การปักแน่นยิ่งยิ่งขึ้นไปจนกระทั่งในที่สุดสำเร็จอัปปนา แต่ว่าขณิกสมาธิในการเจริญวิปัสสนาไม่ได้ ประสงค์จะให้จิตปักแน่น เพราะว่าความรู้ตามความเป็นจริง นะ จิตของเราจะไปปักแน่นกับสิ่งนั้นไม่ได้ ถ้าไปปักแน่นไม่มีทางจะรู้ความเป็นจริงหรอก นะเพราะฉะนั้นแม้เป็นขณิกสมาธิก็ขอให้ทราบว่ามีลักษณะแตกต่างจากสมถะอยู่ไม่ใช่เหมือนกัน
ก็คล้ายๆสติเนาะโยมอาจารย์เนาะ ขณิกสมาธิฝ่ายวิปัสสนามันเหมือนสติเนาะ
สติมาสติโกแต่สติอยู่กับอารมณ์ปัจจุบัน ทีนี้สติมันเป็นฝักใฝ่ของสมาธิอย่างเดียว เกื้อกูลแก่ปัญญาก็จริงนะแต่ว่าเกื้อกูลในลักษณะที่เจริญพร้อมกับปัญญานะ ไม่ใช่มีสติมีสมาธิซะก่อนต่อมามันก็เกิดปัญญาเองไม่ใช่อย่างนั้น ถ้ามีแต่สติ ไปตั้งที่อารมณ์ปัจจุบันนะตั้งได้นะครับเรียนมาเข้าอกเข้าใจอะ แต่เพราะว่าไม่มีปัญญากำกับไม่มีการทำความรู้สึกตัวก็จะเลยเถิดอารมณ์ปัจจุบันนั้นไปจับก้อนแท่งเสีย พอจับก้อนแท่งถามว่าสมาธิเป็นอะไร ก็ขณิกสมาธินั่นแหละแต่ว่าขณิกสมาธิอย่างนี้มันมีลักษณะเป็นสมถะ ไม่ใช่วิปัสสนา นะครับเป็นอย่างนี้ โดยเหตุนี้ใครที่จับท่าอยู่นานๆนะครับ นะก็จะเห็นท่าชัดเหมือนเห็นดวงกสิณนะ ยิ่งดูยิ่งชัดแม่แจ๋วแหววท่านอาจารย์มหาแสวงรู้จักนั้น ท่านเล่าให้ฟังว่าท่านไปปฏิบัติ ที่ทางภาคอีสานจังหวัดมหาสารคาม มันเขา มีที่ให้ท่านปฏิบัติ เปลี่ยวใช่นะครับ เข้าไปผ่านทุ่งนาไปเสียก่อนและเข้าไปในป่าละเมาะเขาก็ปลูกทับปลูกกระท่อมไว้ ท่านไปอาศัยปฏิบัติ นะอาหารก็ได้มื้อเดียวก็มาส่งตอนเช้าแล้วเขาก็ไปทำงานทำไร่เขาเย็นเขาก็มารับปิดโตกลับไป อย่างเงี้ยทุกวัน ท่านบอกว่าวันนั้นไม่รู้เป็นยังไงกำลังนอน นะเอาแขนหนุนหัวอยู่ยกเข่าขึ้นมาข้างหนึ่งโอ้ยทำไมรูปเดินนะมันชัดยิ่งว่างั้น โอ้ยมันชัดจริงมันทำให้ ไอ้กุฏิท่านน่ะมันสว่างไปหมดไอ้ความที่มันชัด นะ ชัดซะจนกระทั่งอาตมา ไม่อยากเปลี่ยน กลัวว่ามันจะหายไอ้สภาพนี้ นะ ชักไม่ค่อยดีเลย <laughs> ท่านคิดว่าอย่างนั้นก็คือไอ้รูปนอนนะไอ้รูปนอนนะมันชัดจริง ความชัดของรูปนอนไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยไม่ได้มีลักษณะเดียวกับสมาธิเลยไอ้ชัดอย่างนั้นไอ้ชัดของสมาธิไม่ใช่ชัดของวิปัสสนาเลยนะก็เกิดพออกพอใจ นะ ท่านอาจจะฟังน้อย จึงเข้าใจอย่างนั้นก็ไม่ว่าอะไรเพราะว่าท่านชื่นชมอย่างนั้นไปขัดคอท่านได้อย่างไร <laughs> ก็น่าจะเข้าใจนะครับ
โยมอาจารย์คนส่วนมากก็ ในเวลาจับผ้าก็คิดว่าจะเป็นอุปจาระอย่างเงี้ยเนาะ
คือว่าถ้าอารมณ์เป็นสภาวะธรรมแล้วเราจับนิ่งนะครับโอกาสที่จะเกิด อุปจาระมีได้แต่ไม่ถึงอัปปนา ถ้าถึงอัปปนามันจะอารมณ์นั้นนะครับต้องเป็นบัญญัติกรรมฐาน นะถ้าใช้ปรมัตถ์ตั้งแต่ต้น ได้อุปจาระอย่าง อะไร อนุสติพุทธานุสติธัมมานุสติอย่างนี้เป็นต้นนะ คุณของพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์เป็นปรมัตถ์เป็นของจริง ถ้าหากว่าใครเจริญสมถะโดย บำเพ็ญกรรมฐานนี้คือพุทธานุสติเป็นต้นอย่างที่ว่านะอย่างมากได้แค่อุปจาระไม่ถึงอัปปนา นะ เพราะว่าท่านไม่ได้สนใจความเป็นปัจจุบันที่มีอันเกิดขึ้นตั้งอยู่และก็ดับไป นึกถึงแต่พระพุทธคุณในจิตจ่อจิตจดจ่ออยู่กับพระพุทธคุณ นะ ความเป็นพระอรหันต์ความเป็นผู้ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองนะอย่างนี้เป็นต้นนะถึงพร้อมโดยวิชาจารณะ ซึ่งท่านก็ต้องรู้มาก่อนว่า วิชาจารณะนั้นเป็นถึงพร้อมด้วยวิชาจารณะคือยังไงอะไรอย่างนี้นะต้องเรียนมาเข้าอกเข้าใจในแต่ละบท แล้วก็มาระลึกถึงพระคุณเหล่านั้น นะครับ อย่าระลึกถึงไปยังไงนะก็ไม่ถึงอัปปนาได้อุปจาระ เพราะว่าอารมณ์เป็นสภาวะธรรมอีกอย่างหนึ่งไอ้การที่จะให้ถึงอัปปนาอารมณ์นั้นจะต้องอันเดียวแต่พระพุทธคุณมีตั้งเก้า แล้ว ไม่ได้นะครับไม่ได้อยู่แล้วเป็นกรรมฐานที่ห้ามอัปปนาไปในตัว แต่ว่าอัปปทากรรมฐานบางอย่างอย่างกสิณอย่างนี้ สามารถจะไปได้ เรื่อยๆจนถึงอัปปนา นะเมื่อจะถึงอัปปนาก็ต้องผ่านอุปจาระก่อน บางคนนะเพราะความที่ ปัจจัยแต่หนหลังทางด้านนี้สั่งสมมาไม่มากพอ นะหรือว่าขาดสัปปายะธรรมบางอย่างในปัจจุบัน บำเพ็ญไปบำเพ็ญไปหยุดอยู่แค่อุปจาระเองก็ได้ ทั้งที่ กรรมฐานนี้ช่วยถึงอัปปนาแต่ความสามารถของท่านผู้นั้นไปได้แค่อุปจาระ อย่างนี้ยังมีเลยนะครับ อย่างไงก็ตามถ้าหากว่าจะเลื่อนไปถึงอุปจาระนั้นนะครับมันจะมีการตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบันที่ ตั้งได้แล้วก็ตกไปอย่างนี้ไม่ได้ นะครับ <coughs> ต้องมีการตั้งอยู่ได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเหมือนอย่าง พุทธานุสติ นะ 9พระพุทธคุณ9อย่าง แต่ไม่ใช่เรื่อยเปื่อยนะครับ เรานึกถึง คุณอันแรกคือความเป็นอรหังก็ต้องหยุดกับคุณอันนั้นชั่วระยะเวลาหนึ่ง ไม่ใช่อรหังสัมมาสัมพุทโธไปพรวดเลยอย่างนี้ นะสมาธิไหนๆก็ไม่ได้เมคานิกะ <laughs> ได้แต่สวดอย่างที่เขาสวดได้
ถ้าหายใจเข้า หายใจเข้าพุทหายใจออกโธนี่ได้ไหมคุณอาจารย์
อะไร
หายใจเข้าพุทหายใจออกโธ เป็นอุปจาระได้ไหม
มันไม่น่าจะได้นะ
ก็เห็นอารมณ์ก็เห็นอารมณ์เดียว
ไอ้ที่พูดเรื่องนี้ก็ดีเหมือนกันนะผมเป็นห่วงคนปฏิบัติหลายคนนะ อย่างกำลังเดินนะครับกำลังเดิน ยกขายัง พอจะ ขาหนึ่งเหยียบพื้นกำลังจะยกขาอีกขึ้นเขาจังมีตามขอดู ข้างที่กำลังจะยกอีกสักหน่อยหนึ่ง นะคือให้ใจมันอยู่กับอันนั้นเสียก่อนแล้วค่อยยก แค่นี้ยังใช้ไม่ได้เลย นะครับอย่างนั้นไม่ใช่ขณิกะสมาธิของการเจริญวิปัสสนาเพราะอะไรเลยครับ เพราะว่าอย่างนั้นมันไม่ใช่อารมณ์ปัจจุบัน ถ้าไปอยู่กับไอ้เท้าปลายเท้าที่ค่อยยกนะมันไม่มีเลยนะเท้าซ้ายเท้าขวาอะไรไม่มี มีแต่อาการก้าวไป ถ้าเป็นอย่างนั้นไม่ได้อยู่กับอาการก้าวแต่แล้วไประวังมากเกินไปกลัวว่าจะเสียสมาธิไประวังมากเกินไปอย่างนั้น